สวัสดีครับท่านผู้ชมทั้งหลาย ทั้งนักเรียนทั้งครูทั้งอาจารย์ ที่ให้เกียรติชม คลิป ภูมิศาสตร์หลากมิตินะครับจากทีมงานที่ ทำ เพื่อสาธารณประโยชน์นะครับ ในคลิป ที่ ยี่สิบห้า นี้นะครับ เราก็จะนำเสนอเรื่องแนวปะทะอากาศนะครับ แรงจูงใจที่ทำให้ ทีมงานเลือกที่จะนำเสนอเรื่องแนวปะทะอากาศก็เพราะว่า แนวปะทะอากาศเนี่ยนะฮะก็ถ้าว่าไปก็เป็นนามธรรมเรามองไม่เห็นนะครับ อันที่สองก็คือแนวปะทะอากาศในบ้านเราเนี่ยมีค่อนข้างน้อยนะครับนานๆถึงจะเจอทีเพราะบ้านเราอยู่ในเขตร้อนในเขตร้อนมากนะครับอากาศเย็นก็แผ่ลงมาไม่ค่อยถึงนะเราถูกปกคลุมด้วยอากาศร้อนเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเกิดแนวปะทะเนี่ยมันก็ยาก นะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้นะครับในแอปพลิเคชันลมฟ้าอากาศเวนทัสกี้เนี่ย เเขานำเสนอเรื่อง แนวปะทะอากาศแต่ละวันแต่ละวันใน หน้าต่างของเขาด้วยนะครับซึ่งทางคณะเราก็มองเห็นว่าเป็นประโยชน์ที่จะ แนะนำให้ผู้ชมได้รู้จักแนวปะทะอากาศนะครับเพราะว่าแนวปะทะอากาศเนี่ย เป็นปรากฏการณ์ทางการอากาศที่มีผลต่อ พื้นที่ที่แนวปะทะอากาศนั้น ปกคลุมอยู่อย่างเช่นทำให้ฝนตกปรอยๆทั้งวันกระจายเป็นบริเวณกว้าง หรือจะทำให้เกิดฝนตก ฝนฟ้าคะนองในแนวแคบ แล้วก็ทำให้เกิดฟ้าร้องฟ้าผ่าได้อะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่ควรจะเรียนรู้นะครับ โดยเฉพาะในประเทศไทยเนี่ย ถ้าฤดู ฤดูหนาวเข้ามาแล้วแล้วเกิดมีฝนตก นะครับโดยที่พายุไต้ฝุ่นก็ไม่มีลมมรสุมก็อ่อนกำลังลง นั่นแหละครับอนุมานได้ว่าฝนที่เกิดขึ้นเป็นฝนจากแนวปะทะ นะครับสำหรับ แนวปะทะเนี่ยนะก็คือ ปรากฏการณ์ที่เกิดจากมวลอากาศสองมวลที่แตกต่างกัน นะครับมาชนกันนะมาชนกัน นะครับ มวลอากาศที่ ในโลกนี้เนี่ยนะครับเขาก็จะแบ่งออกเป็นกลุ่มใหญ่ๆสองกลุ่มคือแนวปะทะอากาศขอโทษทีมวลอากาศร้อนกับมวลอากาศเย็นนะครับคำว่ามวลอากาศ ร้อนเนี่ยภาษาอังกฤษใช้คำว่า warm air mass นะครับกับ cold air mass อากาศสองมวลเนี่ยนะครับมันมีสมบัติทางกายภาพที่แตกต่างกันนะฮะอย่างเช่นความชื้น อุณหภูมิความหนาแน่นปริมาณไอน้ำที่มีอยู่ภายในนะครับเพราะนั้นเมื่อมันมาชนกันเนี่ยมันไม่สามารถจะรวมกันได้เลยก็เกิดอาการปะทะกัน โดยปกติ อากาศมวลอากาศร้อนเนี่ยก็จะมีน้ำหนักเบานะมวล อากาศเย็นก็จะมีน้ำหนักมากกว่าเพราะนั้นเมื่อเกิดการปะทะกันด้วยกรณีใดๆก็ตามแนวปะทะไอแนว มวลอากาศเย็นก็จะอยู่ข้างล่างแล้วก็จะยกมวลอากาศร้อนให้ลอยตัวสูงขึ้นเป็นผลทำให้เกิด เมฆนะฮะที่เราเรียกว่า frontal cloud นะเมฆจากแนวปะทะอากาศนะครับก็ทำให้ฝนตกได้นะครับ แนวปะทะอากาศเนี่ยนะครับเขาจะจำแนกหรือแบ่งตามทิศทางการเคลื่อนที่ ของมวลอากาศนะครับถ้ามวลอากาศร้อนเคลื่อนตัวเข้าไปชนมวลอากาศเย็นแล้วก็สไลด์ขึ้นไปในมวลอากาศเย็น ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเราเรียกว่า แนวปะทะอากาศ ร้อน ภาพที่เรากำลังนำเสนอต่อท่านอยู่นี้ เป็นภาพ cross section นะฮะภาพตัดด้านข้าง ของแนวปะทะอากาศร้อนนะครับแนวปะทะอากาศร้อนดังที่เรียนให้ทราบมาแล้วว่าการตั้งชื่อแนวปะทะเนี่ยจะตั้งตามทิศทางการเคลื่อนที่ของมวลอากาศ นะครับจะเห็นว่าใน ภาพนี้นะครับ ลม หรือว่ามวลอากาศจะเคลื่อนที่จากซ้ายไปขวาทั้งมวลอากาศร้อนและมวลอากาศเย็นนะแต่มวลอากาศร้อนเนี่ยมันเคลื่อนที่มวลอากาศร้อนซึ่งอยู่ตรงนี้นะครับจะเคลื่อนที่เร็วกว่ามวลอากาศเย็นเพราะนั้นเมื่อมันเคลื่อนตัวมาทันมวลอากาศเย็นมันมันมีความหนาแน่นน้อยกว่ามีน้ำหนักเบากว่ามันก็สไลด์ตัวขึ้นไปบนมวลอากาศ มวลอากาศเย็นนะครับ ทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่เราเรียกว่าแนวปะทะนะครับในภาพนี้นะครับ ท่านจะเห็นว่า ความกว้างของแนวปะทะซึ่งภาษาอังกฤษเรียกว่า frontal face เนี่ยนะครับ frontal face หรือ frontal surface เนี่ยกว้างถึงหกร้อยกิโลเมตร นะหกร้อยกิโลเมตรนั้นจะเห็นว่าทางด้านมวลอากาศ ร้อนมวลอากาศอุ่นเนี่ยนะครับมีเมฆ คิวมูโลนิมบัสนะคิวมูโลนิมบัสมีขอโทษทีมีเมฆ คิวมูลัส of fair weather อยู่นะครับ fair weather อยู่ นะครับทีนี้เมื่อสไลด์ขึ้นไปบน มวลอากาศเย็นเนี่ยนะครับก็ระดับมันก็สูงขึ้นระดับของอากาศ ร้อนเนี่ยนะก็ค่อยๆสูงขึ้นสูงขึ้นอุณหภูมิในก้อนอากาศนั้นก็ค่อยๆลดลงตามอัตรา adiabatic นะครับก็ทำให้ ไอน้ำที่อยู่ในมวลอากาศร้อนเนี่ยค่อยๆกลั่นตัวเป็นเมฆนะฮะเมฆส่วนมากก็จะเป็นเมฆ stratus นะเป็นเมฆ stratus แต่เมื่อเมฆ stratus เนี่ย สไลด์สูงขึ้นก็กลายเป็นเมฆ เมฆแผ่นนะ stratus นี่คือเมฆแผ่นเมฆแผ่นที่ฝนตกหรือเราเรียกว่า nimbostratus นะ nimbostratus ซึ่งจะเห็นว่าทางด้านซ้ายของ nimbostratus เนี่ยก็จะมีฝนตกนะตั้งแต่ stratus ละมีฝนตก แต่พอไปทางด้านขวานะครับไปทางด้านขวาลึกเข้าไปทางอากาศเย็นซึ่งอุณหภูมิจะต่ำลงมากขึ้นเนี่ยก็มีหิมะตกนะมีหิมะตกเพราะอุณหภูมิเนี่ยต่ำ ต่ำกว่าศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นก็ทำให้ เมฆนิมโบสเตรตัส ในส่วนทางด้านขวามือเนี่ยนะครับ กลั่นตัวหรือควบแน่นกลายเป็นผลึกน้ำแข็งแล้วร่วงลงมาก็เป็นหิมะนะครับหลังจากหิมะตกระยะหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับ เมฆก็ยังคงสไลด์ตัวขึ้นไปตาม ขอบของมวลอากาศเย็นต่อไปนะฮะแต่ว่าหิมะก็หยุดตกละนะครับเมฆก็เปลี่ยนสภาพเป็นเมฆอันโตสเตรตัสนะครับเป็นอันโตสเตรตัสนะครับแล้วก็เป็น เซรัสนะเซโรสเตตัสแล้วก็เป็นเซรัสที่สุดถึงที่สุดนะครับอันนี้ก็เป็นปรากฏการณ์ของมวลอากาศ ขอโทษทีแนวปะทะอากาศร้อนนะฮะซึ่งส่วนมากก็จะเกิดในเขตอบอุ่นนะครับในบ้านเราอาจจะเกิดบ้างในช่วงฤดูหนาวนะในช่วงฤดูหนาวที่มีอากาศเย็นจากประเทศจีนเข้ามาปกคลุมประเทศไทยแล้วก็มีอากาศร้อนจากอ่าวไทยจากทะเลอันดามันหรือจากทะเลจีนใต้เนี่ยพัดเข้ามาในประเทศไทยแล้วก็สไลด์ขึ้นไปบน อากาศเย็นที่กำลังปกคลุมอยู่เพราะนั้นในสภาวะอย่างนั้นเนี่ยแนวปะทะอากาศร้อนก็จะเกิดขึ้นในบ้านเราได้นะครับแต่ว่าโอกาสก็จะน้อยมาก เพราะว่าอากาศเย็นจากประเทศจีนกว่าจะแผ่มาถึงบ้านเราเนี่ยอุณหภูมิก็จะสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น จนกระทั่ง มีศักยภาพไม่เพียงพอที่จะทำให้อากาศร้อนที่ไปจากอ่าวไทยอากาศร้อนชื้นที่ไปจากอ่าวไทยเนี่ยสไลด์ตัวขึ้นไปบนอากาศเย็นนะครับประมาณนั้นนี่คือปรากฏการณ์ที่เราเรียกว่า แนวปะทะอากาศร้อน นะทีนี้ลำดับต่อไปก็จะเป็นแนวปะทะอากาศ เย็นนะแนวปะทะอากาศเย็นนะครับภาพนี้นะเป็นภาพตัดด้านข้างของแนวปะทะอากาศเย็น นะครับท่านก็จะเห็นว่า เป็นการชนกันของ อากาศที่ทิศทางพัดสวนกันนะครับด้านซ้ายมือนะครับด้านซ้ายมือเป็นอากาศเย็นนะครับเคลื่อนตัวไปทางขวา ในขณะที่ทางขวาก็มีอากาศร้อนนะครับเคลื่อนตัวมาทางซ้ายนะแล้วก็มาชนกันนะก่อให้เกิดแนวปะทะอากาศ ทีนี้ ให้สังเกตนะครับ front surface front surface แนว พื้นหน้าของแนวปะทะอากาศเนี่ยนะก็จะเห็นว่ามันชันมันมีความชันสูงกว่า ของแนวปะทะอากาศร้อนเพราะฉะนั้นแนวปะทะอากาศ ขอโทษที สูงกว่าแนวปะทะอากาศเย็นเพราะฉะนั้นแนวปะทะอากาศร้อนเนี่ย พื้นที่ที่มีฝนตกก็จะแคบแคบมากกว่าแนวปะทะอากาศเย็นจะเห็นว่าในไดอะแกรมนี้ก็เพียงห้าสิบกิโลเมตรนะเพียงห้าสิบกิโลเมตรแต่ว่าเมฆที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเมฆ อันโตคิวมูลัสแล้วก็ คิวมูโลนิมบัสนะคิวมูโลนิมบัสนะครับแล้วก็ไปแผ่เป็นเมฆทั่งตีเหล็กเป็นเซโรเซตัสเป็นเซรัสนะครับประมาณนั้นเพราะฉะนั้นใต้เมฆคิวมูโลนิมบัสเนี่ย ซี บี เนี่ยนะครับก็จะมีฝนตกหนักมากมี ฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นปรากฏการณ์อย่างนี้เนี่ยก็จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อ มีอากาศ เย็น ขนาดใหญ่นะครับแล้วก็เย็นมากนะเคลื่อนตัวเข้ามาในพื้นที่ที่มีอากาศร้อนนะครับในขณะที่อากาศร้อนเนี่ยก็เคลื่อนตัวสวนในทิศทางแล้วก็ยกตัวขึ้นกลายเป็น เมฆคิวมูโลนิมบัสแล้วก็มีฝนตกลงมานะฮะ ทีนี้ก็อยากจะให้ ผู้ชมนะฮะได้สังเกตนะครับ ที่พื้น ตรงแนวปะทะเนี่ยนะครับจะมีสามเหลี่ยมสีน้ำเงินนะสามเหลี่ยมสีน้ำเงินอันนี้หมายความว่า สัญลักษณ์ของแนวปะทะอากาศเย็นเนี่ยเมื่อปรากฏในแผนที่อากาศพื้นผิวประจำวันก็จะเป็น เส้นนะและมีสามเหลี่ยมตั้งอยู่บนเส้น นะครับยาวไปตามแนว ปะทะอากาศนะครับเดี๋ยวจะขออนุญาตย้อนกลับไปที่ภาพแรกนิดนึงนะซึ่งไม่ได้แนะนำให้ท่านเห็นนะฮะจะเห็นว่าแนวปะทะอากาศร้อนนะก็จะเป็น ครึ่งวงกลมสีแดงนะฮะตั้งอยู่บนเส้นนะซึ่งเป็นแนวปะทะนะครับเพราะนั้นเราดูแผนที่อากาศเนี่ยเราก็จะทราบทันทีว่าขณะนี้มีแนวปะทะอากาศร้อนแล้วก็มีแนวปะทะอากาศเย็นอยู่ตรงไหนของโลกนะครับประมาณนี้ นะครับทีนี้สำหรับแนวปะทะอากาศ สุดท้ายนะครับเขาเรียกว่าแนวปะทะอากาศ ซ้อนหรือแนวปะทะอากาศ ตามทันนะครับภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า occluded front นะฮะ นะก็อันนี้นะครับก็จะเห็นว่า แนวปะทะอากาศเนี่ยจะเคลื่อนตัวไปทางขวามือนะทางขวามือเอ่อทางขวามือเนี่ยมันมีแนวปะทะอากาศอยู่ก่อนแล้วคือแนวปะทะอากาศ ร้อนนะครับมีแนวปะทะอากาศร้อนซึ่งเกิดขึ้นจากอากาศร้อนนะครับ สไลด์ขึ้นไปบนมวลอากาศที่เย็นอยู่แล้วนะครับแต่ว่าณขณะที่เกิดแนวปะทะอากาศร้อนอยู่เนี่ยก็มีอากาศเย็นอีกก้อนหนึ่งนะครับเคลื่อนตัวเข้ามาชนนะครับก็ทำให้เกิดแนวปะทะอากาศร้อนนะซ้อนกับแนวปะทะอากาศเย็นนะครับปรากฏการณ์เช่นนี้ก็จะทำให้เกิด ปรากฏการณ์อุตุนิยมวิทยาทั้งแนวปะทะอากาศเย็นและแนวปะทะอากาศร้อนซ้อนกันนั่นคือพื้นที่ฝนตกก็จะกว้างขวางแล้วก็บางช่วงก็จะมีฝนตกหนักนะบางพื้นที่ก็จะมีหิมะตกลงมาด้วยอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นนี่ก็คือ ลักษณะการของแนวปะทะอากาศซ้อนหรือแนวปะทะอากาศตามทันนะครับซึ่งแนวปะทะอากาศซ้อนหรือแนวปะทะอากาศตามทันในที่ในในภาพนี้นะครับเขาไม่ได้ นำเสนอ สัญลักษณ์ของแนวปะทะอากาศ ให้ให้ให้ดูนะครับ ซึ่งภาพถัดไปนะครับก็จะมีสัญลักษณ์ให้ชมนะครับลองชมนะครับนะก็จะเห็นว่า แถวบนนะครับคือสัญลักษณ์ของ อากาศแนวปะทะอากาศร้อน นะครับ ตรงกลางนะครับเป็นแนวปะทะอากาศ เย็นนะแถวที่สองนะครับแนวปะทะอากาศเย็นนะครับเป็นสามเหลี่ยมสีน้ำเงินครึ่งวงกลมสีแดงร้อนนะฮะสามเหลี่ยมสีน้ำเงิน เย็นแล้วก็ ถ้าแนวปะทะอากาศทั้งสองนั้น ไม่ว่าร้อนหรือเย็นก็ตามเป็นแนวปะทะอากาศที่อยู่กับที่ไม่เคลื่อนที่ไปไหน นะครับเราเรียกว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า stationary front นะฮะก็จะมี เย็นสลับ ร้อนนะเย็นสลับร้อนให้เราเห็นนะแต่ว่าถ้าเป็นแนวปะทะอากาศตามทันก็อย่างแถวล่างเลยนะครับก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีชมพูหรือสีม่วงโดยประมาณนะครับ ก็เป็นแนวปะทะอากาศซ้อนหรือแนวปะทะอากาศตามทัน occluded front นะครับก็มีครึ่งวงกลมสี ม่วงหรือสีชมพูสีม่วงอ่อนสีชมพูเข้มนะฮะแล้วก็สามเหลี่ยม นะครับแล้วก็ ครึ่งวงกลมนะครับสลับกันไปเช่นนี้ ใน ลำดับถัดไปนะครับเดี๋ยวจะนำเสนอ ภาพ ของแนวปะทะอากาศหรือปรากฏการณ์แนวปะทะอากาศณวันนี้นะครับณวันนี้คือวันที่สิบเก้าเดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดในแอปพลิเคชัน ลมฟ้าอากาศ Weather นะครับ ชื่อ Ventusky นะครับซึ่ง เป็นแอปพลิเคชันลมฟ้าอากาศแอปพลิเคชันเดียวณขณะนี้นะครับที่นำเสนอเรื่อง แนวปะทะอากาศด้วย นะครับ ทีนี้ การที่ เราจะเห็นแนวปะทะอากาศ ใน หน้าเพจของ Ventusky เนี่ยนะครับเราต้องเข้าไปที่ชั้นข้อมูลที่ลมนะครับลม นะครับทีนี้ณขณะนี้มันเป็นลมกระโชกเดี๋ยวขอกลับไปที่ลมเฉยๆนะครับความเร็วลมนะครับความเร็วลม นะครับไม่ใช่ลมกระโชก นะความเร็วลม เอ่อสำหรับความเร็วลมเนี่ยนะครับ เอ่อณขณะนี้เป็นความเร็วลมเหนือพื้นดินสิบเมตรนะครับสิบเมตร เอ่อโดยปกติ ในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยนะครับซึ่งเป็นฤดูใบไม้ร่วง ของเขตอบอุ่นในซีกโลกเหนือแนวปะทะอากาศก็จะเกิดขึ้นในประมาณเส้นขนานที่อยู่ในเขตอบอุ่นนะครับในซีกโลกเหนือนะครับในซีกโลกใต้ก็อาจจะเกิดแต่ว่ามันอาจจะ เกิดในละติจูดที่สูงกว่านะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะพาท่านมาดูแนวปะทะอากาศนะฮะตอนนี้ ภาพเนี่ยเล็กเกินกว่าที่ ปรากฏการณ์แนวปะทะอากาศจะเกิดขึ้นเราก็ต้องขยายให้ใหญ่ขึ้นนะครับขยายให้ใหญ่ขึ้นเนี่ยนะพอขยายใหญ่ขึ้นในระยะหนึ่งก็จะเห็นว่ามีปรากฏการณ์แนวปะทะอากาศ นะครับมีสัญลักษณ์ของแนวปะทะอากาศนี้เกิดขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่า ในภาพตอนนี้นะครับเป็นแนวปะทะอากาศที่อยู่ประมาณ ประเทศทางด้านตะวันออกของประเทศรัสเซียนะครับประเทศเกาหลี และก็ประเทศญี่ปุ่นนะครับก็จะเห็นว่า <coughs> มี แนวปะทะอากาศร้อนเกิดขึ้น แล้วก็ต่อด้วยแนวปะทะอากาศเย็นนะให้สังเกตนะครับว่าไอ้ตรงที่เป็นแนวปะทะอากาศร้อนเนี่ยลมกระแสลมมันไปจากข้างล่างนะไปจากศูนย์สูตรขึ้นไปเพราะนั้นลมนี้ก็จะเป็น ลมอุ่นนะหรือมวลอากาศอุ่นเคลื่อนตัวขึ้นไปทางเหนือนะขณะเดียวกันทางด้านตะวันตกของแนวปะทะเนี่ยก็จะมีกระแสลมจากตัวทวีปเอเชียนะครับเคลื่อนตัวเข้ามาใน ทะเลนะครับแล้วมาชนกันตรงนี้นะครับเพราะนั้นก็ทำให้เกิดแนวปะทะ อากาศ แนวปะทะอากาศร้อนเกิดขึ้นนะครับซึ่ง ความเป็นไปได้ก็คือ อากาศร้อนเนี่ยน่าจะเคลื่อนที่เร็วกว่าอากาศเย็นนะจึงสไลด์ขึ้นไปในบน มวลอากาศเย็นนะครับทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่เราเรียกว่าแนวปะทะอากาศ ร้อนนะครับทีนี้พอใต้ลงมานะครับใต้ลงมาเนี่ยจะเห็นว่า ตรงเนี้ยมีอากาศร้อน ก็ทันทีมวลอากาศเย็นจากตัวทวีปไหลลงมานะฮะแล้วก็ อากาศร้อนเนี่ยเข้าไปปะทะไม่ได้นะมันก็ ค่อยๆสไลด์ขึ้นในแนวปะทะอากาศร้อนก็ทำให้เกิดแนวปะทะอากาศ เย็นเกิดขึ้นนะทำให้เกิดแนวปะทะอากาศเย็นเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นตอนนี้ตรงปลายแหลมซัคคาลินเนี่ยนะครับก็จะมีฝนตกหนักประมาณนี้นะครับส่วนบริเวณอื่นนะฮะก็จะมีปรากฏการณ์นี้เช่นเดียวกันนะฮะเพราะฉะนั้นอย่างประเทศญี่ปุ่นเนี่ย แนวปะทะอากาศร้อนอยู่ตอนเหนือของประเทศญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นตอนเหนือของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็จะเกิดปรากฏการณ์ฝนโปรย นะเป็นบริเวณกว้างในขณะเดียวกัน ตั้งแต่ตอนเหนือของญี่ปุ่นเรื่อยลงมาจนชนถึง ตะวันออกของประเทศจีนเนี่ยนะครับก็อยู่ภายใต้อิทธิพลของแนวปะทะอากาศเย็น นะครับแนวปะทะอากาศเย็นให้สังเกตนะครับศรเคลื่อนที่หรือแอนิเมชันของลมเนี่ยลมจาก ทวีปเนี่ยมันเป็นลมเย็นลมหนาวลมแห้ง นะครับซึ่งเคลื่อนที่เร็วแล้วก็มาเฉือนกับลม จากมหาสมุทรซึ่งร้อนและชื้นอุ่นกว่าแต่ว่าเคลื่อนที่ช้ากว่าเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะทำให้เกิดแนวปะทะอากาศเย็นก็เลยเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือปรากฏการณ์ตรงนี้ก็จะทำให้ฝนตกทั่วเกาะญี่ปุ่น นะฝนตกรุนแรงนะทั่วเกาะญี่ปุ่น เอ่อเพราะฉะนั้นก็ชี้ให้เห็นว่า โอกาสที่ฝนจะตกในญี่ปุ่นนะครับหรือในประเทศที่อยู่ในเขตอบอุ่นเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าจะต้องมาจาก พายุหมุนเขตร้อนเท่านั้นนะครับมาจากแนวปะทะอากาศนี่ก็ได้นะครับ ครับนี่ก็เป็นแนวปะทะอากาศเย็นปะทะอากาศร้อนที่เกิดขึ้นณขณะนี้นะครับส่วนแนวปะทะอากาศ นิ่งอยู่กับที่นะฮะก็คือตรงนี้นะซึ่งอยู่ในทะเลนะก็คงไม่มีผลต่อ มนุษย์สักเท่าไหร่แต่สำหรับชาวเรือที่เดินทางผ่านก็อาจจะเจอ ฝนตกนะโดยที่ไม่มีพายุพัดมากมายนักนะฮะอันนี้ก็เป็นแนวปะทะอากาศอยู่กับที่นะแนวปะทะอากาศอยู่กับที่นะครับ ในวันนี้นะครับเมื่อสำรวจทั่วโลกแล้วเนี่ย ยังไม่มี อ๋อมีปรากฏการณ์แนวปะทะอากาศชนกันเนี่ยนะเกิดขึ้น ขอโทษทีแนวปะทะอากาศคันกันนะครับ occluded front อยู่ตรงนี้นะครับซึ่งอยู่ทางตะวัน ตกเฉียงเหนือของประเทศรัสเซียนะครับแล้วก็อยู่ใน ตอนเหนือของทวีปยุโรปด้วยนะครับประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเห็นได้ว่า แอปพลิเคชัน Ventusky เนี่ยนะครับเราสามารถใช้ศึกษา ปรากฏการณ์แนวปะทะอากาศได้ ทั้งทั้งโลกนะทั้งโลก นะณเวลาที่เราได้ดู แผนที่ตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้มีความสำคัญยังไงก็มีความสำคัญตรงที่ว่า หากท่านจะเดินทางไปในดินแดนเหล่านี้นะครับอยากทราบว่าจะมีฝนตกหรือไม่ตกอย่างไรลมจะแรงไม่แรงเนี่ยให้ดูปรากฏการณ์แนวปะทะด้วยนะครับไม่ใช่ดูแค่ว่ามีลมพัดแรงไม่แรงนะครับลมพัดแรงไม่แรงก็ยังเป็นเพียงแค่ลมถ้าเป็นลมแห้งก็ไม่มี อันตรายอะไรมากมายแต่ว่าถ้าเป็นลมฝนด้วยนะครับก็จะเห็นว่า จะความอันตรายมันก็จะมากขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าลมฝนนั้น พัดชนกันแล้วอยู่กับที่ตรงนี้ฝนก็จะตกหนักอยู่ตรงนี้ซ้ำอยู่ตรงนี้เป็นเวลานานดังนั้นโอกาสที่จะเกิดน้ำท่วมก็จะมีได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะนั้นก็ลองเอาไปไตร่ตรองนะครับลองเอาไปใช้ประโยชน์มาถ้าเราไป เดินทางไปต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะซีกโลกเหนือหรือซีกโลกใต้ก็สามารถใช้ประโยชน์ตรงนี้ได้นะครับซึ่งขณะนี้นะครับอยู่ใน มหาสมุทรตอนใต้ของโลกนะครับใกล้ๆขั้วโลกใต้ก็มีแนวปะทะอากาศเกิดขึ้นหลายอย่างนะครับเพราะนั้นหลายแนวปะทะนะมีแนวปะทะอากาศเย็นแนวปะทะอากาศร้อน แนวปะทะอากาศอยู่กับที่แนวปะทะอากาศซ้อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่ชม สวัสดีครับ